ต้องคอยดูขอโทษนะคะที่ไม่ค่อยได้อยู่ตั้งกล้องไว้เฉยๆก็คือทำนู่นมั่งทำนี่มั่งเนาะ ไม่ว่ากันนะคะเพราะเล็กก็ บ้านเล็กแขกไม่ค่อยเยอะด้วยเล็กก็เลย ขึ้นไว้เผื่อเพื่อนๆพี่ๆยามผ่านเข้ามาเนาะ เล็กอาจจะขึ้นไลฟ์ขึ้นทำแบบทำต้นไม้เนี่ยเป็นไลฟ์สดไปเลยเนาะ เพื่อ คือ ก็ยังไม่รู้ว่ายังไงดีเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนะคะที่ทำในลักษณะนี้นะคะบางทีทำแล้วอาจจะไม่ได้อยู่ พี่ๆนะเพราะช่องเล็กก็ยังเป็นช่องเล็กๆอยู่ เล็กอาจจะแบบ พยายามหาจุดตัวเองว่า อันไหนมันถึงพี่ๆน้องๆมากที่สุดเนาะ ทำออกมาถ้ายังไม่ดีเท่าที่ควรก็ขอโทษด้วยนะคะ อันนี้ก็จะได้ต้นกะเพราที่ยืนต้นเนาะต่อไปให้มันต้นใหญ่อย่างเงี้ย เดิมทีมันต้นมันนอน เนี่ยค่ะ ต้นมันก็จะใหญ่เนาะ เห็นไหมคะ ให้มันใหญ่ขึ้นไปเลยสูงไปเลย พอดีวันนั้นจ้างน้องเขาถางหญ้าไว้ จะพยายามทำให้มันไม่รก ใบกะเพราตรงนี้ ดอกตรงนี้เดี๋ยวเราก็ไปโรยต่อ โรยไว้ในวงบ่อนี่แหละ ให้มันขึ้น แล้วเดี๋ยวเวลานั้นเรา ก็ค่อยแยกกันไปเนาะ ดีดี ดีดีทำไมผ่านกล้องหืม ขอบคุณนะคะที่มาให้กำลังใจเนาะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจ นี่เลยตรงนี้มันก็เป็นที่แบบ ที่ว่างๆอยู่แหละ นี่ให้น้องเขาถากหญ้าเดิมทีหญ้ามันรกแล้ว หญ้ามันรกหมดแล้ว